สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมเต้ปิติศักดิ์และรายการเปิดบ้านชวนดูละครออนไลน์ช่อง 8 กับผมนี่แหละคุณผู้ชม และที่สำคัญผมมากับสุดหล่อของผมทุกครั้งแหละครับ นั่นก็คือ GWM Haval S6 คันนี้หล่อไหมล่ะครับอ๋อไม่ใช่ผมไม่ได้ถามถึงผม ถามถึงรถ S6 ของผมนี่สุดยอดจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ตรงนี้เลยนะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้ ไฟหน้าก็เป็น LED ไฟท้ายนี่ก็อย่างหล่อทรงดีมากเลยนะครับ แล้วก็สวยเด่นมากเลยกลางคืนนี่เห็นชัดแจ๋วแหววเลย ถ้าอยากได้นะคุณผู้ชม ตอนนี้ที่ Motor Expo เนี่ยเขาให้โปรโมชั่นแบบสุดๆ ดีๆ เพียบเลย ถ้าอยากรู้นะคุณผู้ชมก็สามารถไปขอทดลองขับได้ เขามีให้ลองขับทุกรุ่นเลยนะครับของ GWM เนี่ย แต่วันนี้ครับผมจะนำคุณผู้ชมไปเปิดบ้านกันกลางนาเลย เพราะกลางนาที่ว่ามีคาเฟ่อยู่ แล้วก็มี FC รอผมอยู่ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ไปกันกับ GWM City Drive of Vigo ตามมาเลยครับผม ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณตั้มเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วก็คุณพัท
ครับผมพัดครับ
เป็น FC แล้วก็ user ตัวจริงนะครับ เห็นบอกว่าใช้ Ora Good Cat ใช่ไหมครับคุณพัท
ครับผมใช่แล้วครับ
ขับไปไหนมาบ้างที่บอกว่ารู้สึกว่ามันไกลที่สุดเลย
น่าจะเบตงที่ไกลสุด
จากกรุงเทพไปเบตง โอ้โหคุณผู้ชม Good Cat ไหมล่ะใช้ดีจริงๆนะฮะเป็นแมวที่ดีจริงๆ มาดูที่เมนูอาหารกันดีกว่านะฮะโอ้โหเอา signature เลยครับ หลักๆของร้านนี้มีอะไรบ้างครับ
Signature ก็ต้องเป็นไก่ย่างท้องนานะครับ ของเรานี่หมักสมุนไพรนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นต้มพุงไข่ปลาช่อนครับ
โอ้โหมีพุงไข่ด้วยโอ้นี่ไงลงข้างๆนี่ตำถาดใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นตำถาดนะครับไฮโซไฮโซก็จะเป็นกุ้งกับปลาหมึก
เรียกว่าเตรียมท้องมาเป็นอย่างดี เตรียมมาถล่มเลยนะคุณพัด
จัดไป
ถล่มด้วยกันเลยนะ
เป็นไงครับ
แซ่บแซ่บอีหลีเด้อของคาวไปแล้วก็ต่อด้วยของหวานสิจ้ารออะไรรออะไร
อันนี้ก็เป็นบิงซูผลไม้รวม waffle toast นะครับ เป็นวานิลา
ครับ
อันนี้เป็นเครปเย็นนะครับ สตรอเบอรี่
จัดกันเลยแล้วกัน
บิงซูละลายในปาก
นี่
หายไปเลยแล้วเย็น
หายไปเลย
กินแล้วแบบ contrast กับอากาศร้อนๆ
ทุกอย่างครบจบอยู่ที่นี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ฝากร้านนิดนึงนะครับพี่ตั้ม
ฝากร้านท้องนาคาเฟ่ด้วยนะครับ อยู่ที่นนทบุรีนะครับ
ครับ
เข้าไปติดตามที่เพจได้เลยนะครับ ท้องนาคาเฟ่นนทบุรีครับ
แหมไหนๆเนี่ยเปิดประตูมาที่นี่ทั้งทีคุณผู้ชม ต้องชวนพี่ตั้มกับพี่พัฒน์เนี่ยดูนี่ครับละครออนไลน์ช่อง 8 ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด love กดรักให้ด้วยนะครับผม วันนี้พวกเรา 3 คนลาไปก่อนครับ GWM City Drive of We Go เย้
อีกระดับของเทคโนโลยีไฟฟ้า ให้เราไปได้ไกลแบบก้าวกระโดด All New Haval H6 Plug-in Hybrid SUV Future Transform.